เจ้าของบ้านเจอผู้เช่าพังบ้านจนเละ กุมขมับไม่รู้จะทำยังไง ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทาเวล ได้แชร์เรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง โดยระบุข้อความขอปรึกษาค่ะ เราให้ฝรั่งเช่าบ้าน ตอนนี้ไม่ยอมจ่ายค่าเช่า จ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟ เราขอให้ย้ายออกไปก็ไม่ย้ายออกดีๆ ไปโรงพัก สองถึงสาม รอบ ตำรวจก็บอกคดีบ้านเช่าต้องไปฟ้องศาล ตอนมาเช่าบ้านบอกว่าอยู่คนเดียว พอมาอยู่จริงเอาเด็กผู้ชายวัยรุ่นต่างด้าวพม่า มาเลี้ยงดูประมาณสิบกว่าคน สูบบุหรี่กินเหล้า สร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้าน เราขอให้ย้ายออกเขาไม่พอใจ ทุบทำลายกระจกในบ้าน กระจกหน้าต่าง เราแจ้งตำรวจให้มาที่บ้านเจอตัวฝรั่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอาจจะเป็นคนอื่นทำก็ได้ เราจะทำยังไงกับฝรั่งคนนี้ดี ตอนนี้สร้างเรื่องทีวี สี่สิบ นิ้วของตัวเองหาย จะให้เรารับผิดชอบ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยไปที่บ้านหลังนี้เลย เพราะอยู่คนละที่กัน จะแจ้งข้อหาบุกรุกกับแม่เราอายุ หกสิบ กว่า แกคอยดูแลบ้านให้เรา ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เหตุทำลายทรัพย์สินเกิดขึ้นวันนี้ ร้อยเวรคนนี้ได้ลงบันทึกประจำวัน ให้ฝรั่งเซ็นว่าเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปที่บ้านหลังนี้อีก ถ้าเขายังมาอีก เราแจ้งข้อหาบุกรุกได้ใช่ไหมคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ